โอ้โหโอ้โหเยอะแล้วครับตอนนี้เริ่มเยอะแล้วครับเริ่มมาอุ้ย แล้วชิบหายแล้วกระสุนหมด <laughs> โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเกลียนลูกซองบักวิ่งในโหมดมัมมี่นะครับผมอ่าเฮ้ยมาแล้ววะ มาแล้ววะ โอเคผมก็ขอช่วยเพื่อนก่อนละกันนะครับ อันนี้เป็นมัมมี่คลาสสิกนะครับมันจะไม่มีตัวล็อกนะเพราะฉะนั้นผมจะวิ่งได้สบายมากเลยนะครับ เพื่อนขวามาแล้วเพื่อน เออ โอเคช่วยเพื่อนยิงไปก่อนนะครับ กระสุนหมดเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ามันวิ่งไวมากนะครับสำหรับลูกซองตัวนี้นะครับ อ่ะ รอเลยรอเลยครับ อันนี้ผมขอยืนรวมกับเพื่อนก่อนละกันนะครับ โอเค เฮ้ยคนเริ่มโดนตบแล้วครับ ปิดบอมบอกว่าห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องปิดบอมนะครับอ่าก็สบายๆครับ รอวิ่งเลยนะครับเดี๋ยวมัมมี่มันก็เป็นกันเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าห้องปิดบอมนี่มัมมี่มันจะโหดมากนะครับ คนจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอไปบล็อกเพื่อนก่อนให้เพื่อนไม่โดนตบก่อนนั่นแหละบล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่เออตบมันตบมันตบมัน <laughs> เอาดิเอาดิโดนตบนะเฮ้ยเอ้า หลังมาเปล่า บล็อกนะครับบล็อกครับบล็อกไปครับ อุ้ยที่บอกแล้วมันบล็อกเราเทน <laughs> โอเคครับเตรียมวิ่งเลยครับทุกคนครับเตรียมเลยครับเตรียมเลยครับ ตรงนี้น่าจะไม่อยู่แล้วครับ ไปนู่น โอเค ตอนนี้มันมีเป็นกี่ตัวแล้ววะ อ่าหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเองเหรอ ทำไมน้อยจุง ตอนนี้มัมมี่ไม่ดุเลยอ่ะ เฮ้ยผมขอไปวิ่งให้มันล่าผมดีกว่าวะ ไหนๆปืนเราก็เกรียนขนาดนี้แล้วนะครับ อันนี้เพื่อน กระสุนหมดแล้ว นะครับ ตามทันเปล่าตามทันเปล่าจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ้อมมาทางนี้ครับอ้อมมาทางนี้ครับ โอ้มันมีตามไม่ทันนะครับโอเคเราก็ชนะไปนะครับวินแรกนะครับ โอ้ง่ายมากเลย นะครับ ไปเพื่อน หาที่หลบเลย ผมขอไปเล่นสะพานแล้วกันนะครับตอนนี้ ไปวิ่งวิ่งไปสะพานเลยนะครับ อ่า ห้องนี้มัน no เอ จี บี แล้วก็มีดหมูนะครับพวกมีดบักอะไรเงี้ยมีดบักวิ่งก็ no นะครับ แต่ว่ามันดันไม่ no ลูกซองอะเด ก็เสร็จโจรนี่ครับ บนสะพานไม่มีใครเป็นเลยว่ะ เออข้างล่างมีคนเป็นไหม ยังไม่พบใครเป็นนะครับตอนนี้ บนหลังคามีตัวหนึ่งผมเห็นอยู่ บนสะพานยังไม่แตกยังไม่แตกยังเหนียวอยู่ครับ โอเคผมขอช่วยเพื่อนยิงก่อนแล้วกัน เอาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วยิงตันนี่อยู่เอา นั่นแหละนั่นแหละวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา เพื่อนแตกยังวะ โอเคครับเขายังไม่แตกนะครับ มาดิมาดิ มาดิ มาดิครับมาดิครับ มันก็ยิงเด้งอยู่นะครับสำหรับลูกซองตัวนี้นะครับ แถมยิงรัวด้วยนะ นะครับตอนแรกผมคิดว่ามันจะยิงเด้งไม่เท่ากับลูกซอง original อ่ะไอ้ลูกซองต้นฉบับของสดตัวเนี้ยครับที่มันไม่ได้บักวิ่งอะนะ แต่ว่ามันเด้งพอๆกันเลยนะครับลองมาแล้วนะครับ หนวดเด้งไปนู่นแล้ว <laughs> เด้งโคตรไกลเลย โอเคครับขอไปล่อตีนแป๊บล่อตีนแป๊บ ล่อตีนแป๊บล่อตีนแป๊บ <laughs> มันไม่น่าสนใจเราหรอกนะครับเพราะว่ามันรู้ว่าวิ่งตามยังไงก็วิ่งตามไม่ทันนะครับ อะไรหนุ่มอะไรหนุ่ม อะไรหนุ่มเฮ้ยหนุ่มเอาเปล่าเฮ้ย ก็ตามมาดิครับอยากตบก็ตามมาดิครับ มาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ยิงเด้งไปดิ เพื่อนระวังหลังเข้านะครับนั่นไงหลังเข้าแล้วไปเร็วไม่อยู่แล้วเออเอาชีวิตรอดคนเดียวไปซะ ผมไปแล้วครับ เรียบร้อยแตก ตอนนี้เหลือใครบ้างวะเนี่ย เหลือผมแล้วก็คนอีกสี่คนอีกสามคนดินะครับเอาเหลือสามแล้วตอนนี้ สะพานจ้ามาดิมาดิมาดิ พวกมัมมี่บื้อ ใครครับ โอ้โหโอ้โหเยอะแล้วครับตอนนี้เริ่มเยอะแล้วครับเริ่มมาอุ้ย แล้วชิบหายแล้วกระสุนหมดโอ้ อ้า อ้าวกระสุนมันหมดอ่ะไม่น่ายิงให้กระสุนหมดเลยว่ะชิบหาย โอเคครับ ที่เหลือก็อยู่บนท่อแล้วนะครับไปเอาบนท่อแม่งเลย ลาท่อลาท่อลาท่อเร็ว เร็วเร็วขึ้นท่อเร็วขึ้นท่อเร็ว เวลาอีกสามสิบวิครับเวลามันจะหมดแล้วอะ ไปเพื่อนเดี๋ยวผมเอาเองเดี๋ยวผมเอาเองผมเอาเอง โหใครปาแฟดอะไรวะเนี่ย ข่าวโคตรนานเลยนะครับ ไปดิเพื่อนดันไปดันไปดันไป ดันไปเร็ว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  โอเคครับรอมันวิ่งมาใกล้กว่านี้นะครับผมจะกด เอฟ เข้าไปแล้ว ดันมาดันมาดันมาเร็วดันมาเร็ว เออสวยนั่นแหละ <laughs> แตกหมดแตกหมด แปดแปดเฉย รอดยากเพื่อนบอกเลยรอดโคตรยากอ่ะ มัมมี่ห้องนี้มันดุนะครับบอกเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะพยายามเล่นให้ชนะแล้วกันนะครับ เพราะถ้าเราชนะตอนนี้คนก็จบแล้วปะเออมัมมี่ชนะก็จบอยู่ดีอะ เป็นแบบวะไม่ได้เป็นโอเคครับสวยเลยครับมึงเป็นแน่นอนเลย โอเคเขาไม่ได้เป็นนะครับโอ้โห แตกกันหมดแล้วครับในโกดังครับ อ่าเราเล่นบนสะพานนี่แหละ จุดที่แม่งเกรียนที่สุดแล้วนะครับตรงเนี้ย คือถ้าเมื่อกี้ผมมีกระสุนเหลือสักหน่อยนะแม่งโดดไปน่าจะรอดว่ะแบบสักเม็ดหนึ่งก็ได้แม่งยิงสตันมานานน่าจะรอดครับแต่แม่งกระสุนแม่งไม่เหลือเลยไง แต่ตอนนี้เราไม่ยิงทิ้งกว้างนะครับเก็บกระสุนไว้ดีกว่า ไป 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 เก็บกระสุนธนูไว้สักหน่อยหนึ่งก็ดีนะผมว่า เปลี่ยนโหมดก่อนแต่โหมดนี้เรายิงทิ้งไม่ได้เลยครับ เพราะโหมดนี้มันมีกระสุนสิบกว่านัดเลย มาเด เอ้ยเพื่อนจะเอาให้มันตายเลยเหรอทารุณมันไปเปล่า โอเคโอ้ยหลังมาเพื่อนหลังมาหลังมา โอ้ย ขอหนีขึ้นสะพานแป๊บแม่งโดนแฟดว่ะ ขยันปาแฟดจังเลยทีมเนี่ยโอ้ย จะปาลงไปข้างล่างครับแต่ว่าแม่งไม่ไม่ไม่โดนว่ะ ไปแล้วครับวิ่งนะครับ อะไรหนุ่มไปนู่น ผมขอวิ่งรอบแมปเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ครับไปครับวิ่งแม่งเลย เอ้ยโอ้ยก็ดังเป็นเต็มเลยอ่ะ โอ้โห อย่าหยุดครับอย่าหยุดโอ้มันมีเต็มเลย เออครับขึ้นหลังคาไปครับ สะพานบีปะวะ มีวะโดดไปไม่ได้วะทุกคน โอ้เยอะจัง ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วกูจะไปตรงไหนดีวะเนี่ยเหลือผมคนเดียวด้วยโอ้โห เวลาอีกหนึ่งนาทีก็กว่ามาดิ มาดิมาดิมาดิ โอ้ยโอ้ยตัวนี้มีตัวดักว่ะ จิบผายละ ไปครับ โอ้โหสะพานมึงยังดักอีกเหรอโอ้โหเยอะไปเปล่า คือตึกเลยครับตอนนี้ครับ โอเค ให้มันเด้งโอ้ยตามมาหรอตามมาหรอก็ตามมาดิตามมาดิ มาดิแม่งมีคนดักอยู่บนตึกด้วยเมื่อกี้ โอ้ย ไม่อ้า เกือบเกือบเกือบ อ้าไม่รอดหรอกแม่งเอ้ยวิ่งโคตรดักผิวจังวะ แม่งโหดเกินเมื่อกี้ผมลงไปก็น่าจะโดนตบอยู่ดีอ่ะโอ้โห โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณแปดนาทีเองอ่ะสั้นมากเลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ